อือฮึ
ถือเป็นภัยเงียบของคนไทยที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทุกคนมีความเสี่ยง
ครับ อือฮึ อ๋อ
นะครับเขาเรียกว่าสโตรก
ครับ
นะครับโรคหลอดเลือดสมองเขาบอกว่าโรคนี้เนี่ยรู้เร็วรอดปลอดอัมพาต
อืม
ให้หมั่นสังเกตอาการตัวเอง
ครับ
และคนในครอบครัวถ้ามีอาการเสี่ยงรีบพบหมอโดยด่วน
อืม ครับ
มิฉะนั้นจะเป็นอาการหนักถึงขั้นอัมพาตนะครับซึ่งทางกรมการแพทย์ก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ตระหนักรู้อาการของโรคหลอดเลือดสมองเพื่อลดการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองนะครับหรือว่าสโตรก
ครับ อืม
นะครับอาการเบื้องต้นที่มีความสุ่มเสี่ยงนะก็คือพูดลำบากปากตกแขนขายกไม่ขึ้นหรืออาการเปลี่ยนแปลงทางระบบประสาทแบบเฉียบพลันเนี่ยหน้าเบี้ยวปากเบี้ยวบ้านหมุน
อืม อ๋อ
แบบเนี้ยควรรีบพบหมอโดยด่วนหรือถ้าไปไม่ไหวก็โทร
ครับ
1669 เพราะว่าถ้ารักษาทันการท่านก็จะไม่ถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อืม
แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้นานรักษาไม่ทันการก็เสี่ยงถึงขั้นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตได้เลยนะครับโรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรกนะฮะ
โอ้โฮ ครับ
ย้ำนะครับว่าทุกคนมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะบางคนที่เราดูข่าวบางคนแข็งแรงแข็งแรงนะแต่อาจจะเป็นช่วงที่ร่างกายอ่อนแอพักผ่อนน้อยกินอาหารน้อย
อืม ครับ อืม ครับ
ดื่มน้ำน้อยและมีความเครียดมากอาการมันมาแบบเฉียบพลันพอหาคุณหมอไม่ทันก็อาการหนัก เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันไว้เลย
แหม่ สังเกตตัวเองนะ
โอ้ต้องดูตัวเองและคนในครอบครัวด้วยต้องระมัดระวังกันไว้นะครับถือเป็นภัยเงียบที่พวกเราต้องตระหนักรู้กันไว้นะครับ
ครับผม อืม อืม